คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี FC มิตรรักนะครับที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับ สูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับ จากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับถ้าชื่นชอบสูตรนะครับมังกรทองนะครับจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวย ชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับกดแชร์นะครับให้ทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรนะครับตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสูตรจากทางช่องก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับเม็ดเดียว4นะครับก็เจาะเข้า4224นะครับเต็มคาราเบลนะครับบางท่านก็บอกว่าเข้าตรงไหนนะครับแอดก็ไม่รู้จะสรรหาคำไหนมาพูดนะครับผมเนาะเราก็ไม่ใส่ใจกับพวกที่คิดบวกนะครับเขาไม่เข้าเขาก็ไม่เข้าตลอดปีนั่นแหละนะครับแอดคิมก็เลยพูดไปว่านะครับถ้าไม่เข้าก็เฉพาะคนที่ตาบอดสี <laughs> นะเขาจะประมาณนั้นนะครับผมเนาะนะครับเม็ดเดียวแอดคิมได้4นะครับชุดวินก็มา42ตัวเจาะก็42นะครับเดี๋ยวไปรับชมเลยนะครับแอดคิมก็แคปไว้อยู่นะครับวันนี้เขาบวกสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วตรงอกตรงใจ FC มิรักหรือเปล่านะครับไปรับชมสูตรพร้อมกันเลยครับผม ครับผมก็มาแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับสูตรเจาะ2ตัวเน้นๆนะครับจากทางช่องแอดมินคิมนำโชคพารวยนะครับ ก่อนจะไปรับชมสูตรนะครับเราก็มาสรุปข้อสอบนะครับแนวทางของลาวพัฒนานะครับก็เดินทางมาถึงครั้งที่ 11 แล้วนะครับผมพี่น้องที่เคารพรักนะครับ11 ครั้งนะครับเราเข้า7นะครับพลาด3เข้ามากก็หลุดนะครับเข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้าบางท่านก็บอกว่าเข้าตรงไหนนะครับแอดก็ไม่อยากจะไปใส่ใจเนาะเขาคิดบวกเขาคิดลบนะครับผมพี่น้องมันจะทำให้เราคิดข้อสอบไม่แม่นให้ได้เฉพาะ FC ของแอดคิมก็พอเนาะคนประเภทอย่างนั้นเราอย่าไปใส่ใจนะครับเพราะว่าข้อสอบเราจะเคลื่อนนะครับมันก็มีเข้ามีหลุดอย่างที่แอดบอกนะครับแต่เข้าหน้าเข้าหลังเข้ากลางก็ถือว่าเข้าข้อสอบนะครับออกที่388 284บางที่38นะครับเป็นข้อสอบล่างบางที่ก็84บางที่ก็82นะครับ224บนด้วยกันนะครับผมก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี เม็ดเดียวแอดก็ให้อยู่ที่4นะครับผมเนาะก็แคปไว้อยู่นะครับเดี๋ยว พี่น้องจะว่าเอา นะครับนี่นะครับแอดคิมก็แคปไว้อยู่ นะครับมันเข้าตรงไหนนะครับมันก็เข้าเม็ดเดียว4นะครับแล้วก็เจาะ2 4ให้ด้วยนะครับชุดวินก็มี2 4มันเข้าตรงนี้ นะครับบางท่านก็บอกคอมเมนต์มาแบบนี้นะครับเราก็มันเสียน้ำใจเนาะเราก็อย่าไปใส่ใจพวกที่ตาบอดสี นะครับส่วนมากไม่ได้จะเป็นตาบอดสีนะครับพี่น้องนะครับเห็นเลข4เป็นเลขอะไรก็ไม่รู้ <laughs> เม็ดเดียว4เจาะ2 4นะครับรับสายด่วนนะครับพี่น้อง ได้มา2กับ1นะครับได้ทุ่มกว่าได้ตลอดนะครับพลาดยากนะครับรับสายด่วนก็เข้า4 2ตัวเจาะรับ2เด้งสำหรับใครที่อยู่ในบ้านนะครับพี่น้องเลขธูปบารมีพ่อปู่แม่ย่าที่แอดขอโชคให้แตก5ตัวไปเลยนะครับ38นะครับ38224นี่นะครับผมเลขธูปบารมีพ่อปู่แม่ย่า แตก4ตัวนะครับผมพี่น้อง นะครับ5ตัวเลยแหละ38ก็มานะครับ2 2 4ก็ได้8 2ก็ได้นะครับผมได้หมดเต็มทุกอรูขุมขน เราสามัคคีไอคิมก็ได้อยู่ที่9กับ6ก็มา97นะครับผมก็เข้าทั้ง2นะครับมันเข้าตรงไหนมันก็เข้าตรงนี้แหละนะครับนี่นะครับแอดก็แคปไว้ให้อยู่ นะครับพี่น้องที่ชอบมาจิกนะครับเวลา นั้นแล้วเนาะก็ช่างเขาเถอะนะครับเพราะว่าเขามันเป็นไม่ใช่ FC ของแอดนะครับเขาเป็นคนมาจากที่อื่นนะครับเราก็อย่าไปใส่ใจ มันจะทำให้เราเพี้ยนนะครับผมพี่น้องแอดคิมก็ไม่เก็บมาใส่ใจหรอกนะครับคนเขาปังเขาเฮงเขาก็ไม่นั้นหรอกส่วนมากเขาจะใจดีเขาได้พวกพูดแบบนี้ไปไหนมันก็ไม่ได้หรอก โอเคนะครับก็ทำไปตามสูตรเหมือนเดิมนะ FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาอยากชมสูตรตารางวันของมังกรทอง นะครับก็เป็นสูตรมังกรทองก็มี3สูตรสูตรมังกรทองสูตรถุงเงินและก็สูตรเดินดี นะครับสูตรไหนเข้าดีคำนวณต่องวดนะครับใช้ได้ข้อสอบไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ สำหรับฮานอยหวยหุ้นใช้ไม่ได้นะครับใช้ได้ข้อสอบไทยและลาวพัฒนาเท่านั้นนะครับ วันจันทร์นะครับผม42เต็มคาราเบลนะครับผมพี่น้องแอดคิมให้3ตัวเด่นก็คือ425นะครับมาทั้ง3ตัวเลยนะมา2ตัวนะครับก็คือ425ไม่มาไม่เป็นไรนะครับแอดคิมก็ลากไปเลยนะครับเจาะให้อยู่ นะครับหรือจะจับชุดวินก็ได้อย่างแจ้งนะครับ4 0 4 0 4 7 4 5 4 9 4 2 4 6ก็ไม่พลาดวิ่ง4รูด4เม็ดเดียวก็ไม่พลาด นะครับก็ถือว่า ผ่านนะครับต่อไปก็จะเป็นวันพุธจะมีเลข4เลข8เลข2เลข5เลข9 0กับ1คือเลขส่วนเกิน สามารถจบผู้จบวินได้เหมือนกันออสแอดก็จะคัดลงชุดวินในตารางนะครับจะใช้สูตรมังกรทอง5ตัวสูตรจากทั้งช่องที่บวกออกมาได้ที่สุดนะครับคือตัวเด่น เป็น1ตัวนะครับก็จะมีเลข2เลข4นะครับเลข3เลข5เลข9นะครับแล้วก็เลข8นะครับ2 4 3 5 8 9นะครับจดไว้แคปไว้นะครับไปอย่างจวดเลยนะครับ ก็ยินดีกับ FC พี่น้องเนาะไม่พลาดนะครับพลาดเฉพาะคนตาบอดสี <laughs> ใช่ไหม FC พี่น้องว่าไอ้คิมก็ว่าจะว่าอย่างนั้นแหละนะ คนที่ไม่ได้ก็คือเขาตาเขาไม่ค่อยดี นะครับตาเขาบอดสีถ้าขับรถก็ไม่น่าไปขับนะครับเดี๋ยวเห็นไฟเหลืองเป็นไฟแดง เห็นไฟแดงเป็นไฟเหลืองแล้วไปออกไปแล้วมันจะยากเพื่อนฝูงเขาเนาะ นะครับเขาไม่ได้เขาก็คือคนเขาตาบอดสี นะครับเขาจะเห็นเลข4เนี่ยเป็นเลขอื่น <laughs> ใช่ไหม FC พี่น้องว่าไอ้คิมว่าน่าจะใช่แหละ นะครับเม็ดเดียวนะครับสองตัวเด่นเน้นรูดนะครับอยู่ที่4นะครับแล้วก็8จะใช้เลขตารางวันของมังกรทองเลย นะครับวิ่งดู4กับ8สำหรับ4นะครับเน้นนะครับถ้าใครอยากจะชนะก็รูดเอาเลยเนาะ ก็จะมี04ตัวใหญ่ตัวเล็กยังไงคอมเมนต์มาบอกแอดด้วยนะครับ43นะครับแล้วก็49นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับเด่น4นะครับสำหรับตัวที่2ก็คือ8นะครับเน้นรูดเลยนะครับถ้าชอบเนาะ สูตรเจาะ2ตัวนะครับก็จะมี08 83แล้วก็84นะครับประมาณนี้นะครับสำหรับข้อสอบ นะครับสูตรเจาะ2ตัวคัดพิเศษเลยนะครับ อาจจะเรื่องกลับหัวนะครับผมถ้ามา6 4แล้วก็จะวาวุ่นนะครับ6กับ9นี่มันตัวเดียวกันตัวเด่นตัวจี๊ดก็ระวัง43 49 4 83แล้วก็48ถ้ากลัวพลาดอย่างที่แจ้งก็จะเป็นรูดเลยก็ได้เนาะก็จะเป็น04เลขนอกตาราง41 42 43 45 49 48ที่ชุดตารางใหญ่ก็ได้หรือจะเป็น81 80 82 83 84 85 89ก็ได้นะครับสำหรับในบ้านแอดจะเจาะ5คู่นะครับพี่น้องนะครับจาก3คู่เป็น5นะเพราะว่าในนี้เดี๋ยวว่ามันเยอะขนาด3ตัวก็ยังบ่นว่าเยอะ <laughs> นะไอคลิปก็เจาะให้เข้าอยู่นะครับ42งวดที่แล้วเนาะ สำหรับ FC มิตรรักที่ไม่ชื่นชอบตัวที่แอดประงมมาให้นะครับก็จับคู่ในตารางนั้นเลยนะครับมีสิทธิ์เข้าทุกตัวงวดที่แล้วก็เข้า4224เต็มเบลเม็ดเดียว4นะครับไม่ได้เฉพาะคนตาบอดสีนะครับ เอาสำหรับนะครับผม FC พี่น้องนะครับ3ตัวเด่นนะครับก็จะใช้เลขผสมเป็น5048นะครับแล้วก็เลขเบิ้ลนะครับ5541นะครับแล้วก็9145สำหรับ6ตัวจะเป็น8 4 9 2 8 4นะครับอันนี้คือ6ตัวนะครับสำหรับเบิ้ลก็ระวัง44 88นะครับก็คัดออกมาให้ FC มิตรรักได้ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเด่นแนวทาง สูตรเจาะ2ตัวสูตรมังกรทองจากทางช่องแอดคิมนำโชคพารวยงวดที่แล้วเม็ดเดียว4เจาะ42ให้อย่างสวยงามพระราม8นะครับถ้าชื่นชอบก่อนออกไปก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ทางช่องแอดด้วยนะครับคนรักรักคนให้คนให้รักคนรับมันย่อมมีโชคด้วยกัน นะครับสำหรับ FC พี่น้องเข้ามาใหม่ชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดการแจ้งเตือนในคลิปต่อไปคลิปใหม่ๆที่แอดมินคิมนำโชคพารวยมานำเสนอนะครับสำหรับ FC พี่น้องอยากได้ข้อสอบเม็ดเดียวหรือว่าข้อสอบเลขวิ่งก็คอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปแอดก็จะไปค้นหาข้อสอบเลขวิ่ง FC พี่น้องรับชมในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้แอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอให้โชคดีมีชัยทุกท่านเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ